เมื่อ Killer's Kiss ออกฉายเนี่ย เสียงตอบรับจากนักวิจารณ์นั้นเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่า mix พอสมควรนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบ นักวิจารณ์จาก Variety บอกว่าเป็นการพยายามที่ดีนะ ที่ Kubrick เนี่ยเหมางานหลักๆเกือบทั้งหมด ก็ Kubrick คุมหมดเลยเนาะ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของการทำแบบนั้น พูดง่ายๆคือบางคนบอกว่า Kubrick เนี่ยทำเองแทบทุกอย่างมันมีข้อจำกัด ก็แกเขียนบทกำกับถ่ายภาพตัดต่อเอง งบจำกัดมาก แต่นักวิจารณ์จาก Motion Picture Herald กลับมองต่าง เขาบอกว่าสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของหนังเมโลดราม่าที่ค่อนข้างซ้ำซากเรื่องนี้ คือการที่มันถูกสร้างขึ้นด้วยคนคนเดียวแทบทั้งหมด และในทุกๆด้าน Kubrick แสดงให้เห็นถึงแววของพรสวรรค์ที่ควรค่าแก่การสนับสนุน เห็นไหมแสดงว่าคนที่ตาถึงรู้เลยว่าเอ้ยถึงแม้หนังอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันจุดประกายเว้ยไอ้ Kubrick คนเนี้ยแกมีของแน่นอน ซึ่งก็เหมือนกับโนแลนตอนทำ The Following เนาะที่เหมือนกันเลยก็คือกำกับเองถ่ายภาพเขียนบท แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าโนแลนน่ะทำ The Following หนังเปิดตัวได้ดีกว่านะครับ